กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ยังว่างอยู่นะคะสนใจลงโฆษณานะคะก็สามารถติดต่อเราได้ 0900899995 นะคะ นายณภัทรนะคะอวดโรแมนติกนะฮะใจฟูคนนี้แหละนะคะคือรักแรกพบนะคะ หากนึกถึงนะคู่แม่ลูกสุดจิ้นนะคะที่ตัวติดกันตลอดเวลาคงต้องคิดถึงคุณแม่เขาเรียกว่าแม่หมูพิมพ์ผกาและก็พระเอกลูกชายสุดหล่อน้องนายณภัทรนะคะแน่นอนนะคะช่วงนี้นายณภัทรก็บอกว่าได้กำลังใจนะคะ สุดๆนะคะทั้งงานพรีเซนเตอร์งานละครและก็งานอีเวนต์ต่างๆนะคะเข้ามาอย่างมากมายและแน่นอนวันนี้นะคะเป็นวันแม่หนุ่มนายก็ไม่พลาดที่จะออกมาปล่อยโมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับคุณแม่หมูบนอินสตาแกรมส่วนตัวนายได้โพสต์นะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะที่รวมโมเมนต์ระหว่างตนเองกับคุณแม่นะคะไม่ว่าจะเป็นในวัยเด็กจนถึงวัยทำงานทั้งคู่อยู่เคียงข้างกันเป็นกำลังใจให้กันเสมอพร้อมกับนะคะใส่เพลงประกอบของโบสุนิตานะคะรักแรกรักตั้งแต่แรกนะคะก่อนทิ้งแคปชั่นสุดซึ้งไว้นะคะกับคุณแม่ว่ารักตั้งแต่ลืมตาดูโลกนะคะแฮชแท็กรักตั้งแต่แรกแฮชแท็กรักแรกพบของกันและกันแฮชแท็กโบสุนิตาฮานินะฮะ ก็เป็นเทศกาลวันแม่นะคะก็ต้องบอกรักคุณแม่นะคะ มาที่นักร้องสาวนะคะคนนี้ดังมากสุนารีราชสีมานะคะคนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคอหวยที่ซื้อลอตเตอรี่และร่ำรวยด้วยนะคะเลขทะเบียนรถคันนี้นะเคยมีเหตุนะคะต้องเป็นป้ายแดงนะคะนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่อย่างพี่สุสุนารีราชสีมาก็โชว์เลขเด็ดรถทะเบียนนะ4ตัวนะลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนะฮะตอนนี้ก็ตัวเองก็กลับบ้านหลังจากทำงานเสร็จโดยเขียนข้อความว่าเมื่อแม่กลับจากทำงานลูกๆรอต้อนรับพบว่าในคลิปเนี่ยสุนารีเนี่ย ถ่ายผ่านนะคะเลขทะเบียนรถแบบไวๆเจอเลข2774นะคะคุณผู้ชมนะฮะ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเมื่อช่วงกันยายนปี64เนี่ยนะคะคุณสุนารีเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพทะเบียนรถป้ายแดงเนี่ยหลังขับไปชนท้ายนะคะกับคันหน้าแบบชัดๆก็คือ8980พร้อมแคปชั่นว่า จิ้มตูดเขาแต่เช้าเลยนะฮะ นะฮะนะและพบว่านะทะเบียนรถเนี่ยป้ายแดงตอนนี้เนี่ยชนกับเลขดังนะคะเจ๊ฟองเบียร์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งพี่สุนี่เขาเรียกว่าเป็นคอหวยคอลอตเตอรี่นะคะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะยังไงก็แล้วแต่ก็ ถ้าเกิดใครเชื่อเรื่องนี้ก็ซื้อตามแกได้นะคะเพราะแกถูกหวยบ่อยนะคะพี่สุพี่ไฮ หลายคนเนี่ยเขาก็แต่ว่าพี่พวกนี้เวลาเขาซื้อเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อแค่ใบสองใบเหมือนพวกเราเนาะเขาซื้อ <laughs> เขาซื้อแบบว่าเหมือนเหมาแผงแม่ค้าเลยนะคะมันก็ต้องถูกกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะการ ซื้อลอตเตอรี่นะคะก็เป็นการลงทุนในรูปแบบหนึ่ง วันนี้ไม่ถูกพรุ่งนี้ไม่ถูกมะรืนก็อาจจะถูกก็ได้นะคะอ่ะก็เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะฮะใครสนใจติดต่อโฆษณาก็ 0900899995 นะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพอลาไปก่อนเหนื่อยมากอีโอไม่มาสวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ